ครับแล้วเนี่ยครับอยู่กับ MeowCuteCat นะครับแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม a dusty trip นะครับ เป็นเกมที่จะให้ขับรถกลางทะเลทรายนะครับ ตามคอมเมนต์ที่ มีคนบอกนะครับให้ผมเล่นเกม a dusty trip นะครับ ก็มาแล้วนะครับ เป็นเกมขับกลางทะเลทรายที่ก่อนแรกนะครับ จะต้องประกอบรถประกอบอะไรก่อนนะครับ เป็น แบบช่วยกันประกอบนะครับ ในนี้ผมเล่นใน private server นะครับ เป็น เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะครับนี่กับน้องผมนะครับนี่อ่ะ นี่ ในโทรศัพท์เล่นยากหน่อยนะครับ โอ้ นี่เล่นยากมาก แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะผมไม่ได้ยอมแพ้จะไป อาจจะไปถึง 5,000 เมตรนะครับ สะพานที่เป็นสะพานที่รถคว่ำที่สุด ก็ว่าได้นะครับ เป็นรถที่ คว่ำมากที่สุดนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้ทำบั๊กนะครับบั๊ก ไม่ใช่ คือมันจะมี น่าจะเป็นหลังบ้านนะครับ ที่เป็น ภูเขาใหญ่ๆไปปุ๊บแล้ว มันจะมีน้ำมันดีเซล oil แก๊สแล้วก็ water นะครับแล้วก็ไฮไลท์เลยนะครับ ก็คือเครื่อง V8 นะครับ เป็นเครื่องที่เร็วมากๆแต่คลิปนี้ผมจะไม่ได้ทำนะครับ เพราะคลิปนี้ผมจะไม่ได้ไปนะครับ เพราะวันนี้นะครับผมจะไปให้สุดนะครับ วันนี้ กับคลิปนี้นะครับ นี่เปิดมา โอ้โห ช้าหน่อยนะครับ ถ้าเล่นในคอมเล่นเร็วแล้วนะครับ นี่ วาง เอาวางไม่ได้อีก เอาวาง เอ้ย วางสิ วางตรงนี้ ได้แล้วมั้ง ทำไมสีเทาขนาดนั้น เปิดก่อน เพื่อเอาเสบียงอาหารนะครับ เอาแอป เปิลไปด้วย <laughs> เอากันชนหน้าก่อนนะครับ เอากันชนหลังมาแล้วกำลังช้าใช่ แล้วก็ เตรียมกล้วย เอาไปไม่ได้อีก ถือเอาถือไม้อีกไม่เอาละถือกล้วยนี่แหละ ไป โอเค ลงไปเลยไป แล้วก็เดี๋ยวเอา เขาเรียกว่า ไอประตูห้องน้ำนะครับ นี่ เพื่อเหตุฉุกเฉินผมจะได้ไปต่อนะครับ ไปต่ออีกสัก1,000 กว่าเมตรอะไรแบบนี้นะครับ แต่ยกเว้น คือมันจะมี1พายุทราย2มันคือเป็นแบบพระลมไฟ ทรายพัดมานะครับ มันก็แย่หน่อย ไม่ได้กดไม่ได้เหรอน่าจะได้แล้วมั้ง ใช่ปะ ไม่ขยับแล้ว ได้แล้ว หวังว่ามันจะได้นะ ใช่ น่าจะได้ โอเค ไป โอเค พร้อมยัง เหลือประตูอีก2แล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำมันนะครับ เติมก่อนเลย นี่ วางตรงนี้นะครับ แล้วก็วางอีกประตูนึงนะครับ นี่ โอเค เพียงแค่นี้ก็สามารถไปได้แล้วนะครับ แต่ผมจะเอาเสบียงอาหาร อันนี้นี่เอาเจ้าพ่อ เขาเรียกว่าน่าจะเป็นเจ้าพ่อสตีฟ ไม่ด็อกกี้อินไมครับอะไรสักอย่าง คือเป็นคนที่ เป็นหมาวิเศษมากที่เขา ที่ประสบความสำเร็จก็คือ เอ้ย ไม่ใช่ ก็คือหมายถึงว่า สามารถออกมาจาก Minecraft ได้เป็นคนแรกของโลกนะครับ ไม่ใช่หรอกครับ แต่งเอง เอ้ย เดี๋ยว ทำไมไปไม่ได้ ต้องคานเหรอ ต้องย่อ โอเค ไปเอาแฮมเบอร์เกอร์นะครับ แฮมเบอร์เกอร์อย่างสุดท้าย โอเค เอาแฮมเบอร์เกอร์แล้วนะครับ นี่ โอ้ย แหลกแหลก แหลกจัง น่าจะได้แล้วนะครับ หรือว่าไม่แหลก หรือว่าแหลก ทำไมมันดูเป็นแบบนี้ มา โอเค ปิด นี่ ดึงคันเร่ง เอ้ย ไม่ใช่ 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 ดึงเบรกมือ แล้วก็ start engine นะครับ แล้วก็ไปเลยนะครับ นี่ โอเค ยาวๆครับ ยาวๆ แล้วตอนนี้ก็มืดแล้วล่ะครับ แล้ว ก็มาถึง 500 เมตรนะครับ นี่ฟ้าผ่า เสี่ยงเลยนะครับ ฟ้าผ่า อุ้ย โอ้โห เกือบดีนะรถไม่พัง ก้อนหินใหญ่ ฟ้าผ่าก็ฟ้าผ่าแรงนะครับ เดี๋ยวจะหาบ้านข้างๆนะครับ เพื่อจริงๆไม่จำเป็นที่ต้องแวะหรอกนะครับ แต่ผมจะเก็บพวกน้ำมันแก๊สไปนะครับ แล้วนี่นะครับ เจอบ้านอีกแล้วนะครับ นี่ บ้าน เจอบ้านอีกแล้วเอ้ยไม่ก็เจอบ้านแหละครับ อันนี้ดึงคันเร่งก่อนแล้วก็ โอ้โห จะออกไงเนี่ยจะออกไงเนี่ย Mutant มันอยู่เนี่ย Mutant มันอยู่ข้างรถเลยอ่ะอุ้ยออกไปไงเนี่ยเดี๋ยวเสียงดู เอ้ยไม่ไหวแล้วต้องเอาคันเร่งลง ไปเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทำไมถอยหลังไม่ได้อ่ะ เฮ้ยทำไมถอยหลังไม่ได้อ่ะมันต้องเกี่ยวกับเกียร์หรือเปล่าโอ้ไม่เป็นไร อ้าวเช้าแล้วนี่ เดี๋ยวดูปัญหาก่อนว่าอันนี้ยังไง โอ้ยเปลืองน้ำมัน นั้นก็หยุดเครื่องไปก่อนก็ได้แล้วก็อันนี้คันเร่ง เดี๋ยว โอ้ เปิด แล้วก็แท็บ โอ้ย Mutant เฮ้ยไปทำอะไรกับสัตว์ตัว แปลกๆนะแปลกๆนะ เฮ้ยอีกตัวหนึ่งเข้าไปข้างในไม่เป็นไร นี่เอาวันนี้ไปนะครับเอาถังแก๊สไปนะครับ นะ Mutant มีปัญหาอะไรไหม ให้ช่วยอะไรไหม เอาขนมปังไปนะครับ ติดเลยไม่ต้องอะไรละ Mutant กินขนมปังไหมแบ่งกันกินเอาไหม ไม่เอาเหรอโอเคไม่เป็นไรนั่นก็ เดี๋ยวจะดึงรถเอาโอ้โห วุ่นวายกันไปอีกโอ้ย ทำไมดึงไม่ได้ โอ้ย เอ้ยดึงข้างหน้าหรือเปล่า ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเข้าไปเลยเข้าไปเลย เดี๋ยวระวังนะระวังนะ ไป เลย โอเค เดี๋ยวทำไมมันไปไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว เอาเบรกมือลงแล้วไม่ใช่หรอ เฮ้ยมันติดอะไรอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าติดซอมบี้อ่ะโอ้ย ไอ้ซอมบี้ตัวการเอ้ย โอ้ไม่ยอมแพ้ไป เอ้ยไปดิเอ้ยอุ้ย ไปได้แล้วไปได้แล้วไปเลย ใช่ ไป นี่โอ้ ไปแวะบ้านอีกหลังนึงนะครับจริงๆไม่จำเป็นนะครับเพราะมีแก๊สแล้วแต่ผมอยากได้เยอะขึ้นนะครับเพราะ เผื่อนี้นะครับ โอ้ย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 ไอ้เจ้า Mutant เอ้ย มาช่วยหน่อยน้องมาช่วยหน่อย ช่วยล่อมันหน่อย ไป เดี๋ยว โอ้ วิ่ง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 ไปเลย เดี๋ยวมันเดินมาไหมมันเดินมา ไม่ไหวรีบมารีบเอามา แก๊ส เห็นเลยเมื่อกี้ มันกำลังมาติดไว้ก่อนติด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 โอ้ติดโอเค ล่อมันไปก่อนล่อมันไกลก่อนเอ้ยไป ล่อไปตรงนั้นนั่นแหละ รอได้ไหมรอก่อนนะ โอเค เดี๋ยวมา ใช่ โอเค ปิดรถ แล้วก็เตรียมมานะเตรียมมานะวิ่งมาเลยนะ เดี๋ยว ให้เป็นงี้อ่ะ โอ้ต้องอันนี้ ดันรถดันอุ้ย ดันรถอีก นี่ซอมบี้นี่มันก็ โอ้ย โอ้ยเอ้า เลยไม่หมดแล้ว โอ้ยไม่ไหวโอ้ย ประตูยังจะหล่นอีก โอ้ย พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วเนี่ยโอ้ย ตกแล้วจริงๆอะตกแล้ว ตอนมืดแล้วอะไม่เอา ไป ตามมานะเอาเฮ้ยทำไมล้อเป็นงี้อะ น้ำมันมันจะหล่นหรือเปล่า เดี๋ยวใส่ล้อก่อน เดี๋ยวทำไมท้องฟ้าเป็นแบบนี้อ่ะจะบอกนะว่ามีพายุมา เดี๋ยวใส่ก่อนโอเค ใส่ก่อน เอาไงโอ้ยมาแล้ว เข้ามา โอ้ยตายไหมเนี่ย ทั้งพายุทั้ง Mutant ทั้งน้องโอ้ย ตายไหมปิดก่อน เดี๋ยวนี้ในนี้ไม่มีอะไรหรอ ปิด โอ้ย มันมาอีกแล้ว โอ้ยไม่ไหว มีไว้ก่อนน้องเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยว จุกก่อนเดี๋ยวตาย เข้ามานี่ก่อน เฮ้ยเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน เฮ้ยอุ้ย Mutant มา มา มาจุกเองโอ้ย เข้ามา เฮ้ยเดี๋ยวเลือดจะหมดแล้ว ระวังระวังโอ้โห จูบกัน เฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ปิดประตูอัดหน้าปิดไม่รู้แล้วเข้าไปเลย สตาร์ทเครื่องสตาร์ท ปิดสตาร์ท โอเคสตาร์ท เอาคันเอาเบรกมือลงโอเคเลี้ยว ไป ไม่สนอะไรแล้วจะฝากระโปรงรถจะไฟอะไรไม่รู้แล้วไม่มี Robux ในการช่วยด้วยหนี ตอนนี้หนีอย่างเดียว หนีให้ถึงชีวิต หนีให้สุดชีวิต โอ้ไปให้ไกลที่สุด โอ้ เกือบแล้วเมื่อกี้โอ้เสียดาย โอ้ โอ้ยเอาไงดีเนี่ยโอ้ แต่ก็วันนี้อาจจะไม่ถึง 5,000 เมตรก็ได้มั้ง เพราะไหนจะหม้อน้ำไหนจะน้ำมันเครื่องอีกอะไหนจะแก๊สอีก จะมีอะไรเป็นนี้ล่ะ มีแค่แก๊สเนี่ย โอ้ ทำไงดีเนี่ยทำไงดี โอ้ยมีข้างทางไหมเนี่ยกลัวน้ำมันจะหมดเลยสิแล้วก็หม้อน้ำแล้วก็ไอ้น้ำมันเครื่องด้วย เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยขอเจอเถอะ ไปสิไปสิขอให้เจอขอให้เจอ เจอไหม เฮ้ย เดี๋ยวเปิดไฟได้โอเคก็ดีอยู่อ๋อแล้วไฟหายนั่นไงซ้ายซ้ายซ้ายมือ ซ้ายมือมีบ้านโอเค โอเคหยุดเครื่องแล้วก็ดึง เบรกมือขึ้นโอเค Mutant มาจูกันเถอะมาจูกัน ไม่ใช่จูบนะจูก ไปไป ในนี้มีของอะไรบ้าง โอ้ย กินเฮอร์ชี่ก่อน ยำยำยำโอเคโอเค พร้อมแล้วพร้อมแล้ว เดี๋ยว แยกของก่อน มีอะไร เดี๋ยว อันนี้เครื่องวีอะไรเนี่ย เฮ้ย สายพานเยอะนะเนี่ย เฮ้ย น่าจะดีนะ เฮ้ย แต่ประตูมันติดอ่ะ เฮ้ย ออกไปสักทีประตู จะเปลี่ยนเครื่อง เดี๋ยวไว้เปลี่ยนน่ะ ออกไปประตู โอ้ ออกไปได้แหละ โอเค อย่าติดอีกนะประตูอ่ะ โอเค แล้วก็น้ำมัน เดี๋ยว ขออนุญาต มือท่านเติมน้ำมันแป๊บนึง เอ้ย เปิดไม่ได้อะเปิด เดี๋ยว โอเค โอเค เติมน้ำมัน แสดงว่าต้องเปิดตรงนี้ โอเค เดี๋ยวทำไมมันอันนี้ไม่ได้ โอเค เดี๋ยว เฮ้ย ยัง เฮ้ย ทำไมมันไม่ได้เนี่ย เดี๋ยว มันได้แล้ว แต่ เฮ้ย คือปัญหาหนึ่งเลยนะ คืออะไรรู้ไหม น้ำด้วยปนกับแก๊สอ่ะ โอ้ ปัญหาเยอะจริงๆเกมนี้ ก็ เดี๋ยวต่อ EP 2 นะครับ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ